เราจะมาตัวกันต่อนะเจ้าสูตรตีเข้านะเจ้านี่ก็คือสองตัวล่างนะเจ้าสองตัวล่างมาตัวหนึ่งเจ้านี่ก็คือสุดหลักสิบเนาะสุดหลักสิบเข้ามาแล้วทั้งหมดนะเจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะเจ้าหกงวดแล้วนะเจ้าตีอ่าตีเข้ามาแล้วนะเจ้า งวดต่อไปก็คือจะเป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนหกนะเจ้า สองพัน ห้าร้อยสิบสี่นะเจ้าเดี๋ยวเขาจะมาตัวกันตัวสูตรนี้กันต่อนะเจ้าว่าสูตรนี้จะเดินต่ออ่าเป็นงวดที่เจ็ดก่อนนะเจ้า ของสองตัวล่างเนาะของหลักสิบล่างนะเจ้าหลักสิบล่างสองตัวมาตัวนะเจ้า สูตรนี้ จะเดินต่อเป็นงวดที่เจ็ดที่เขาได้พอได้หารกันก่อนนะเจ้า นี่นะเจ้า เขาคำนวณได้อ่าเจ็ดสองนะเจ้าออกเจ็ดเก้านะเจ้าสองตัวล่างออกเจ็ดเก้าต่อมาเขาได้เจ็ดสองเหมือนกันออกเจ็ดแปดนะเจ้าต่อมาได้เก้าสี่นะเจ้าออกเก้าศูนย์นะเจ้าต่อมาได้สองเจ็ดนะเจ้าออกเจ็ดเก้านะเจ้าต่อมาได้หกหนึ่งนะเจ้าออกหนึ่งเจ็ดนะเจ้า ต่อมาที่ผ่านมานี่เลยนะเจ้าของวันนี้นะเจ้าได้หกหนึ่งเหมือนกันออกหกศูนย์นะเจ้าแล้วงวดต่อไปนะเจ้างวดต่อไปก็คือจะเป็นงวดของวันที่หนึ่งเดือนหกนะเจ้าเดี๋ยวเรามาตัวกันต่อเนาะว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อไปคือเราได้พอได้หารเป็นงวดที่เจ็ดก่อนหรือว่าจะหยุดแค่หกงวดต่ออีนะเจ้า คือเปิ่นๆเราได้ไปซ่อหาซื้ออ่าเลือกสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะว่างวดต่อไปยังจะมีเลขมาให้เราได้พอได้หันกันอยู่ก่อนนะเจ้า อ่าสูตรที่เขาจะใจมาคำนวณนะเจ้าเขาจะใจ อ่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็อ่า เลขท้ายหมุนสี่ครั้งนะเจ้าครั้งที่หนึ่งต่ออันนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะมาพอการคำนวณเนาะว่าเขาจะใจเขาคำนวณแบบไหนนะเจ้า เขาจะใจหลักหมื่นนะเจ้าเขาจะใจหลักหมื่นคูณสองนะเจ้าเขาจะใจหลักหมื่นคูณสองเขาจะใจหลักอ่าร้อยนะเจ้ารางวัลที่หนึ่งนะเจ้าเขาจะใจหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าเขาจะใจหลักสิบ หมุนครั้งที่หนึ่งนะเจ้าสามครั้งนะเจ้า เขาจะใจหลักหน่วยนะเจ้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะเจ้าสองครั้งนะเจ้า เขาก็จะได้เจ็ดสองนะเจ้าเจ็ดสองมาออกเจ็ดเก้านะเจ้า ก็อย่างที่บอกเข้ามาผ่านมาแล้วตึงหมดนะเจ้าตึงหมดก็อยู่ที่อันหกงวดแล้วนะเจ้ามาเขามาเขาจะบอกอันนี้นะเจ้าเขาจะมาเริ่มงวดใหม่กันเลยนะเจ้า เขามาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะเจ้าว่าเขาจะได้เลขตัวใดพ่องนะเจ้า รางวัลที่หนึ่งที่กำลังออกไปนะเจ้าสองศูนย์ห้า หกเก้าศูนย์นะเจ้า หมุนข้างที่หนึ่งก็จะเป็นแปดแปดห้านะเจ้า แปดแปดห้าเรามาคำนวณกันเลยนะเจ้าว่าเขาจะได้เลขใดมาอัน มาเพื่อที่เขาจะไปซ้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นงวดต่อไปนะเจ้านี่ก็คือสูตรคำนวณนี่บ่ได้สนับสนุนอัน การพนันนะเจ้าเพียงแต่ว่าถ้าคนไหนที่ชอบซื้อหวยนะเจ้าไปซ้อหาซื้อหวยรัฐบาลเนาะ ล่างนะเจ้าหลักสิบล่างนะเจ้ามาให้เป็นแนวทางบ่ได้นะเจ้าเพื่อเขาไปเลือกซื้อเลือกหากันนะเจ้า มาเลยนะเจ้าเขามาคำนวณเลยเนาะว่าเขางวดต่อไปนะเจ้างวดวันที่หนึ่งนี่เขาจะได้เลขใดพ่องนะเจ้าเขาก็จะใจหลักหมื่นนะเจ้า เขาก็จะใจหลักหมื่นนะเจ้า คูณสองนะเจ้า หลักร้อยนะเจ้าหนึ่งเอ่อหนึ่งข้างนะเจ้าหลักสิบหนึ่งข้างนะเจ้า หลักสิบอ่าหมุนข้างที่หนึ่งนะเจ้าสามข้างนะเจ้า หลัก หน่วยหมุนข้างที่หนึ่งนะเจ้าสองครั้งนะเจ้าเขาจะมาบวกกันเลยนะเจ้าว่าได้ได้เลขได้พ่องนะเจ้า หกบวกเก้าก็เป็นสิบห้านะเจ้า สิบห้า สิบห้าบวกสี่นะเจ้าแปดบวกกันอ่าสามข้างก็เป็นเสาสี่เนาะสิบห้าบวกสี่ก็เป็นเสาเก้านะเจ้าก็ได้เลขเก้านะเจ้าได้เสาเก้านะเจ้าเขาจะบ่เอาเลขสองนะเจ้าเขาจะเอาเฉพาะเลขเก้านะเจ้า เก้าเขามาบวกห้านะเจ้าเก้าเขาบวกห้าก็จะได้สี่นะเจ้า งวดต่อไปของวันที่หนึ่งนะเจ้าของวันที่หนึ่งอ่า เดือนหกนะเจ้าเขามา พอเขาลองมาพอดูนะเจ้าว่าจะมีเลขเก้ากับเลขสี่อ่าอยู่ที่หลักสิบล่างนะเจ้ามาฮื้อเปิ้นๆเขาได้พอได้หันกันอยู่ก่อนนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงกายแรงใจนะเจ้าตีจ่วยมาส่งให้เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แมวเด้อนี่ก็คือแนวทางในการไปซ้อหาซื้อเสื้อซื้อเสื้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเต่าอันนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้าคนไหนที่ชอบก็จัดคัดก็ผ่านนะเจ้านี่ก็คือสูตรสองตัวมาตัวหนึ่งเนาะหลักสิบล่างนะเจ้า ก็เข้ามาแล้ว หกงวดนะเจ้านี่ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะเจ้าเขามารอดูนะเจ้าว่าจะมีให้เขามาได้หันอยู่ก่อนนะเจ้าขอบคุณเจ้า